ศูนย์ส่งเสริมอุตสาหกรรมภาคที่ 3 กรมส่งเสริมอุตสาหกรรม ร่วมกับสภาเกษตรกรจังหวัดอุทัยธานี จัดกิจกรรมอบรมเชิงปฏิบัติการหลักสูตรการหมักเมล็ดโกโก้ ภายใต้กิจกรรมพัฒนาผู้ประกอบการเกษตรอุตสาหกรรม ประจำปีงบประมาณ พ.ศ. 2567 ระหว่างวันที่ 24-26 กรกฎาคม 2567 ณ กลุ่มวิสาหกิจชุมชนเกษตรพืชผล หมู่ที่ 3 ตำบลห้วยคต อำเภอห้วยคต จังหวัดอุทัยธานี โดยมีวัตถุประสงค์เพื่อส่งเสริมและพัฒนาความรู้ เพิ่มทักษะของกลุ่มเป้าหมาย ให้มีความพร้อมในการเป็นผู้ประกอบการเกษตรอุตสาหกรรม โดยการนำองค์ความรู้ เทคโนโลยี นวัตกรรม มาเพิ่มประสิทธิภาพกระบวนการหมักเมล็ดโกโก้ และการดูแลแปลงโกโก้ให้ได้ผลผลิตที่มีคุณภาพ และส่งเสริมให้เกิดการสร้างเกษตรกรต้นแบบที่สามารถผลิตวัตถุดิบการเกษตรของชุมชน สู่โรงงานอุตสาหกรรม เพื่อสร้างมูลค่าเพิ่มให้ผลผลิตทางการเกษตรได้อย่างเหมาะสม การอบรมหลักสูตรการหมักโกโก้ มีกลุ่มเป้าหมายเป็นสมาชิกกลุ่มวิสาหกิจชุมชนเกษตรพืชผล เกษตรกรและผู้ประกอบการในอุตสาหกรรมโกโก้ที่มีความสนใจเข้าร่วมในการฝึกอบรม ทั้งนี้มีหน่วยงานในพื้นที่ อาทิเช่น สำนักงานส่งเสริมวิสาหกิจขนาดกลางและขนาดย่อมจังหวัดอุทัยธานี หรือ สสว สำนักงานเกษตรอำเภอห้วยคต และศูนย์วิจัยและพัฒนาการเกษตรอุทัยธานี เข้าร่วมในการฝึกอบรม โดยมีหลักสูตรการฝึกอบรมดังนี้ 1. เทคนิคการดูแลรักษาแปลงโกโก้ การขยายพันธุ์ การตัดแต่งกิ่งต้นโกโก้ การเก็บตัวอย่างดินและโรคพืช วิธีการดูแลรักษาและเพิ่มผลผลิตโกโก้ โดยวิทยากรผู้เชี่ยวชาญจากศูนย์วิจัยและพัฒนาการเกษตรอุทัยธานี
แล้วหลังจากนั้น ครับเลือกกิ่งที่เราจะมาใส่กับต้นเนี่ยให้มันใกล้เคียงกันที่สุดที่ผมบอกให้เลือกตาใช่ไหมเลือกตาตาจะต้องสมบูรณ์ให้นับไว้เป็นกี่ตาสี่ตาสามหรือสี่ตา ถ้าตายาวเราเอาสามตาเขาเรียกอะไรนะฉัดเป็นข้อตาเนี่ยช่วงระหว่างตาถ้ามันสั้นเราก็สี่
2. หลักสูตรกระบวนการวิเคราะห์ห่วงโซ่คุณค่าในอุตสาหกรรมโกโก้ กระบวนการทางเทคโนโลยีชีวภาพการหมักโกโก้ การออกแบบอุปกรณ์ถังหมัก เครื่องมือวัดสภาวะและปัจจัยการหมัก การผ่าเมล็ด การผลิตน้ำโกโก้สด การตากแห้ง และการจัดเก็บเม็ดแห้ง การทำเชื้อจุลินทรีย์บริสุทธิ์ และการสร้างมูลค่าเพิ่มจากเมล็ดโกโก้แห้ง โดยวิทยากรผู้เชี่ยวชาญจากบริษัท มาสเตอร์โปร คอนซัลเทนท์ จำกัด
ซื้อต่ออาจจะเป็นผู้หมักโกโก้เขาก็จะซื้อผลโกโก้มาหมักถูกป่ะคำถามเสร็จตอนเขาหมักได้เม็ดโกโก้แห้งเสร็จเขาทำไงต่อเขาก็ต้องขายให้คนซื้อเม็ดโกโก้ไปเพื่อที่จะสร้างมูลค่าเพิ่มเรื่อยๆก่อนถ้าเกิดคุณบอกว่าคุณอยากจะอยู่ใน value chain ของผู้ผลิตเม็ดเพื่อการส่งออก คุณต้องได้เม็ดดี คุณต้องเอาตัวนี้มาดูแล้วบอกว่าอะไรที่เขาโอเค
โดยเกษตรกรที่เข้าฝึกอบรม มีการแบ่งกลุ่มในการฝึกปฏิบัติการหมักเมล็ดโกโก้ นอกจากนี้ยังมีการจัดเวทีแลกเปลี่ยนเรียนรู้ประสบการณ์ในการดำเนินธุรกิจในอุตสาหกรรมโกโก้ เพื่อให้ผู้เข้าร่วมการอบรม สามารถนำไปปรับใช้และต่อยอดในการดำเนินงานในอุตสาหกรรมโกโก้ของตนเองได้